ตอนนี้นะครับรถไฟขบวนธรรมดาที่ 258 นะครับ ต้นทางน้ำตก ปลายทางธนบุรีนะครับกำลังจะผ่านเครื่องกั้นนะครับ ที่ซุ้มบ้านโป่งใหม่นะครับ นี่นะครับวันนี้ปู่ GEK นะครับทำขบวน 258 นะครับน้ำตกธนบุรีนะครับกำลังผ่านซุ้มบ้านโป่งใหม่ ฝุ่นตลบอบอวนเลยนะครับ กำลังมุ่งหน้าไปจอดที่ป้ายหยุดรถทรงพลนะครับ